สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายสามนะครับ ตอนนี้บ่ายสามน่าจะบ่ายสามสิบห้านะฮะ ของวันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ก็คือผมอยู่บนสะพานแม่น้ำปิงนะทุกคน ผมอยู่บนสะพานแม่น้ำปิง แล้วก็ มา ถ่ายระดับน้ำแล้วก็บรรยากาศถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของชาวเชียงใหม่ ให้ทุกคนนะฮะที่ไม่ใช่ชาวเชียงใหม่หรือว่าใครๆชาวเชียงใหม่ที่อยากดูก็ตามนะฮะ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะถึงระดับน้ำวันนี้ นะครับตอนนี้สะพานที่ผมยืนอยู่นะฮะก็คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ พิกัดตลาดบ้านท่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เส้นนี้นะฮะจะมีคนแบบ เป็นสะพานเล็กนะครับแต่มีคนแบบที่ เที่ยวถนนเนี่ยเยอะมากเลยเพราะว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะตรงนี้ ถ้าจะไปข้ามอีกตรงนึงน่ะก็คือตรงซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับแล้วก็จะไปข้ามอีกตรงนึงก็คือวงแหวนรอบสองเลยนะครับแต่ตรงนั้นจะเป็นถนนใหญ่นะฮะ ถ้าเป็นสะพานเล็กอ่ะก็คือเป็นสะพานตรงนี้นะครับแถวเนี้ยนะฮะมีที่เดียวนะฮะ คนก็เลยแบบ มาเที่ยวเยอะนะฮะทุกคน คนก็เลยแบบมาเที่ยวเยอะมาแบบ เลิกเรียนเลิกงานอะไรต่างๆนะก็ต้องผ่านแถวเนี้ยนะฮะ มันจำใจจำใจจำเป็นจะต้องผ่านอะนะฮะแถวนี้ก็ผ่านกันนะฮะ เหตุผลที่ผมออกมาวันนี้นะเพราะว่าผมเห็นมันครึ้มๆนะผมเลยเดินออกมา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันครึ้มๆแบบนี้ตอนเย็นนะตกแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่ได้ออกมาเพราะว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเลยนะฮะตรงโน้นก็คือเห็น เห็นท้องฟ้าแบบ สว่างสว่างโล่งๆแบบนี้นะฮะโอ้โหตอนเย็นก็ไม่รู้พัดมาจากไหนนะฮะเร็ว ฝนมาเร็วไปเร็วนะฮะทุกคน ฝนมาเร็วไปเร็ว เนี่ยนะฮะช่วงนี้ก็ยังไม่มีคนมาตกปลานะฮะ ยังไม่มีคนมาตกปลาก็แบบ แต่ใต้สะพานนะมีแน่นอนนะฮะมีคุณลุงเจ้าประจำคนหนึ่งนะครับเข้ามาตกปลาอยู่นะครับ อ่า ระดับน้ำก็ถือว่าขึ้นนิดนึงนะครับจากเท่าที่ประเมินด้วยสายตาแล้วก็ จุดตัวชี้วัด เค พี ไอ <laughs> ไม่ใช่ เค พี ไอ ของผมเนี่ยก็คือตอตรงนั้นนะฮะถ้าตอตอโผล่เยอะก็แสดงว่าน้ำลดนะฮะ ถ้าแสดงว่าตอเหลือน้อยก็แสดงว่า น้ำเนี่ยขึ้นนะฮะแล้วก็อีกตรงหนึ่งนะฮะก็คือแพตรงนั้นนะฮะ ถ้าน้ำเข้าใกล้ๆแพเมื่อไหร่อ่ะแสดงว่าน้ำขึ้นนะฮะ เนี่ยนะครับช่วงบ่ายสามตรงนั้นนะฮะก็คือเป็น สี่แยกไฟแดงบ้านท่อนะครับ ก่อนที่ถึงสี่แยกนะฮะหัวมุมด้านซ้ายมือนะฮะก็คือเป็นตลาดบ้านท่อนะทุกคน เลย ไฟแดงไปอีกนะฮะก็คือจะเป็นวัดบ้านท่อนะนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงบรรยากาศนะฮะของชาวเชียงใหม่นะฮะ เนี่ย ผมคิดว่าผมคิดถูกแล้วนะที่ออกมาถ่ายตอนช่วงบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าช่วง เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เพราะว่าช่วงประมาณสี่โมงห้าโมงอ่ะรถจะติดมากเลยบนสะพานแล้วเสียงรถมันดังอ่ะทุกคนพูดอะไรบางทีไม่รู้เรื่องเลยนะเสียงมอเตอร์ไซค์แบบ มันเร่งเครื่องที่จะขึ้นไปบนสะพานนะเพราะว่าสะพานน่ะมันโค้งใช่ปะล่ะ นะฮะสะพานมันโค้งทีเนี้ยน่ะเขาก็เร่งเครื่องขึ้นมาบนสะพานกันแล้วทีนี้เสียงรถมันก็ดังอ่ะทุกคน นะฮะเสียงรถมันก็ดังมันก็เลยแบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะผมก็เลยแบบเออบางทีออกมาช่วงบ่ายสามเนี่ยก็ ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะน้ำ ผมว่าพรุ่งนี้น้ำจะขึ้นมากกว่านี้ นะฮะผมว่าพรุ่งนี้น้ำจะขึ้นมากกว่านี้ นี่แหละครับก็คือเป็นบรรยากาศของสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะทุกคนก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เชียงใหม่ก็ดีนะอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะที่ช่องหรือว่าใครที่ต้องการคอมเมนต์นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ตรง ตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับยินดียินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะผมจะตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะถ้าใครมาคอมเมนต์นะนะฮะ มีเยอะก็ตอบนะฮะตอบให้หมดเลยนะผมจะไล่ตอบให้หมดเลยนะในเรื่องของคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ